มีความสุขก็มีความทุกข์ก็จะได้หมดไป การกุศลบุญกุศลวันนี้ก็ได้อิ่มหนำสำราญกันอยู่ที่ไหนเราก็ได้บุญเราทุกสถานที่ สถานที่ผมเดินไปเที่ยวแต่ข้างนอกหน้าบ้านผมนี้ก็ไม่เห็นพรรคเพื่อไทยกะ โปสเตอร์เลยป้ายที่ตั้งไว้หายไปหมดแล้วเหลืออันเดียว อย่างนี้ภูมิใจไทยมาเต็มไปเต็มวัดเต็มวาเลยนะเต็มสถานที่เลยอยู่ทุกหนทุกแห่งของภูมิใจไทยกับประชารัฐเท่านั้นเองนอกนั้น พรรคเพื่อไทยหายไปไหนหมดไม่รู้ผมก็ยังไม่รู้ครับแต่ พรรคเพื่อไทยไม่มาตรวจสอบของตัวเองเลยหายไปไหนหรือว่าท่านจะเก็บไปแล้วจึงไม่ออกว่าพรรคเพื่อไทยมันโด่งดังแล้วไม่ต้อง กลางอีกต่อไปหรือว่าเก็บให้คนอื่นเขาทำแทนก็ไม่รู้ครับนี่แหละ ผมก็ไม่ได้ไปใส่ร้ายพรรคเพื่อไทยนะพรรคเพื่อไทยไม่ค่อยออกหาเสียงเลยจังหวัดพิษณุโลก นี่ ผมเจอมาไม่เคยเห็นพรรคเพื่อไทยแห่หาเสียงตามสถานที่นอกสถานที่เลยไม่มีรถแห่เลยและเดินขบวนก็ไม่เห็นเดินหาเสียงก็ไม่เห็นมีพรรคเพื่อไทยไม่มีมีแต่ของภูมิใจไทยกับประชารัฐเท่านั้นเอง สองที่แต่ละวันละวันนะครับแต่ตอนนี้ พรรคเพื่อไทยโด่งดังมากถ้าจะเลือกเอาเบอร์29นะครับพรรคของพรรคเพื่อไทยเบอร์29เขตพิษณุโลกผมยังไม่รู้เลยเพราะเขาไม่ค่อยหาเสียงในเขตตัวเมืองมานี้ผมก็ยังไม่รู้ว่าเบอร์อะไรเขตอ่ะ ผมอยากทราบว่าเขต พรรคเพื่อไทยเบอร์อะไรเท่านั้นเอง ตอนนี้ เราเป็นวันสงกรานต์วันที่15แล้ว15แล้วก็บางคนก็กลับไปกรุงเทพไปทำมาหากิน15 16แล้วบางคนก็ยังอยู่เล่นสนุกสนานกันเต็ม ในตลาด ในตัวจังหวัดพิษณุโลก วันวัดใหญ่มีคนมาบูชามาไหว้พระชินราชมากมายเหลือเกิน นี่แหละความสนุกสนานของ มวลชน มีมากนะครับช่วงนี้เราออกหาเสียงตามมวลชนที่หาเสียงข้างทางดีที่สุดเลยนะครับพรรคเพื่อไทยก็ขอให้ออกมาด้วยเถิด ผมอยากให้รู้เห็นว่าพรรคเพื่อไทยออกมาเล่นน้ำกับประชาชนจะมีความสุข ถ้าพรรคเพื่อไทยออกมาได้เบอร์29เขตอะไรผมก็ยังไม่รู้ ขอให้ท่านจงได้ออกมาหาเสียงข้างถนนหรือตามสถานที่ท่านอยู่ในเขตของท่านก็แล้วกันนะครับ ดีนะครับ ขอให้สนุกสนานกันจนพอใจในวันนี้พรุ่งนี้เลยนะครับ สาธุ มาอีกในรูปภาพการสงกรานต์ปีนี้สนุกสนานอย่างพอใจกันเลย คนไหนได้ไปเล่นสงกรานต์ก็สนุก ทำให้ไม่มีทุกข์ไม่มีโศกอยู่ในร่างกายของเราเอง ร่างกายเรา จะสมบูรณ์ได้จะดีได้ก็สนุกสนานกันทำให้เรามีความสุขตลอดไป <coughs> ความสุขที่เกิดที่ใจไม่ใช่เกิดที่ ที่วัด ความสุขเกิดที่ใจ ความทุกข์ก็เกิดที่ใจ บุญก็เกิดที่ใจของเรา ไม่ใช่เกิดอยู่ที่วัด ไม่ใช่เกิดอยู่ที่พระ รูปใดรูปหนึ่ง เกิดอยู่ที่ใจเรา บุญคืออยู่ที่ใจเรา เราจะทำบุญหรือไม่ทำบุญ มันก็อยู่ที่ใจเรา ถ้าใจมีบุญอยู่ที่ไหนก็ได้บุญทุกสถานที่นะครับ บุญเราสนุกสนานนี่คือก็ได้บุญมันหลั่งออกมาเอง <coughs> ความบุญนี้มันจะหลั่งออกมาให้ร่างกายเต่งตึงสวยงามผุดผ่องอยู่เสมอ ไม่มีความทุกข์ความยากลำบาก ปีนี้สงกรานต์สนุกกันแต่วันนี้พิษณุโลกมีความสุขกัน ถ้า มีการหาเสียงกันมากมาย ไม่มีพรรคเพื่อไทยเลย ผมไม่เคยเจอสักครั้ง ป้ายที่พรรคเพื่อไทยเคยมีมากมายกับเหลืออันเดียว ไปนั้นหรือไปหมด พรรคเพื่อไทยจะเหลือไปหมดให้ภูมิใจไทยมากางแทนเต็มสถานที่เลย ไปดูนะครับ ท่านพรรคเพื่อไทย ตัวพรรคเพื่อไทยของเราไม่ค่อยเห็นหาเสียงเลย มีแต่ภูมิใจไทยกับประชารัฐ ถ้ามาแถวบ้าน ผมเนี่ยมีแต่พรรคประชารัฐกับภูมิใจไทยเท่านั้นเอง พรรคเพื่อไทยหายไปไหนผมก็ไม่รู้ นี่ผมไปตรวจสอบป้ายแต่ละป้ายแล้ว ตอนที่ยังไม่ได้หาเสียงอย่างนี้ พรรคเพื่อไทยมีภาพ มีโปสเตอร์เต็มไปหมดข้างทาง มียิ่งลักษณ์ มี อุ๊งอิ๊งเต็มถนนหนทางเลยนะครับ นี่แหละ
เกือบนิดๆไล่น้องออกเลย